ครับ สวัสดีครับพี่น้อง โอ้ย ห่างหายไปหลาย เป็นเดือน 2 เดือนแล้วมั้งพี่น้อง บ่ได้ลงคลิป ช่องพ่อน้องแพรว พ่อน้องพาวครับพี่น้อง ครับ มือถือฮ้างพี่น้องเอ้ยครับ พอจะเฮ็ดแล้ว พอจะมีปัญญา พอจะมีตังค์ไปซ่อมครับพี่น้อง ก็สิลงคลิปเรื่อยๆแหละพี่น้องเด้อครับเด้อ ฝากพี่น้องติดตามทั้งสามช่องนะครับ แต่ว่าโกโก้หมาน้อยสายป่วนเนี่ย โทรศัพท์หน้าจอแตก ยังบ่มีเงินไปเปลี่ยนอยู่พี่น้อง โอ้ย วันกันเอาไปเปลี่ยนเครื่องหนึ่งก็เบิดไป 3,000 พี่น้อง เบิดคำสิเว้าผมก็ได้ ซุ่มซ่ามครับ หาเรื่องแต่เสียเงิน ครับ มื้อนี้ก็มีอันแนวมาต้อนพี่น้องนะครับ มื้อนี้ก็สิมีอันผัดพริกแกงหมูกับไก่เด้อพี่น้อง ผัดพริกแกงหมูสับกับซี้นไก่นะครับ ผู้ที่เห็นเนื้อหมู เห็นไอ้หมูกับไก่เหลืออยู่ในตู้เย็นก็เลยจับมาผัดนำกันครับ เอารวมมิตรนำกันพี่น้อง ผัดพริกแกงรวมมิตรหมูกับไก่เด้อครับนี่ ก็แซ่บดีพี่น้องครับ ก็ตามแบบฉบับพ่อครัวหัวล้านคือเก่าล่ะพี่น้อง มื้อนี้มากินกับข้าวเหนียวนะครับเด้อ กินกับข้าวเหนียว มื้อนี้มากินข้าวเหนียว ข้าวเหนียวอุ่นมื้อเช้านี่แหละพี่น้อง นึ่งมื้อเช้า อุ่นมื้อเช้านี่แหละครับ มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดข้าวเจ้าครับพี่น้อง บ่ได้หุงข้าวเจ้าครับ พี่น้อง หน้าตาน่าทานบ่ครับนี่ ของแซ่บ ของแซ่บ นี่ก็อยู่หน้าร้านที่นอนแพรวพราวครับพี่น้องเด้อ เสียงดังสิดังคือเก่าครับ รถจะแล่นไปแล่นมาคือเก่า ห่างหายไปโดนแล้วก็ได้ นี่พี่น้องคิดฮอดอันช่องนี้บ่น้อยเนาะ สิค่อยๆ ทยอยลงคลิปเด้อพี่น้องเด้อครับ แล้วก็สิเอาไปลงคลิปพี่น้องครับ
ส่งวันอาทิตย์ก็ได้
ค่ะ
จะไปแพร่
อ๋อ งั้นก็เป็น
มีค้าง
มี
ค้างค่ะ รวม
เดี๋ยวให้รวม งั้นก็ตอนเย็นวันอาทิตย์นะคะ
ครับ ครับ
ได้
นายนก พี่นกกินข้าวครับ
เอาเลย
ดีพี่ข้างๆ ร้านลูกค้าเพิ่นมาครับ ซักรีด พี่น้อง ถือว่าโอเคครับ รสชาติก็ถือว่าพอกินได้คือเก่าล่ะพี่น้อง แต่ให้เฮ็ดแซ่บเฮ็ดนัวคือเพิ่นก็ยังบ่ได้ปานใดดอกครับ ถือว่าโอเคอยู่ แต่ถ้ามีไข่ดาวนะพี่น้องนะ ไข่ดาวแล้วไข่เจียวก็สิ โอ้ สิเพิ่มสีสัน สิเพิ่มรสชาติไปได้เยอะนะครับนี่ เดี๋ยวผมพี่น้องให้เบิ่งพี่น้อง พี่น้องเบิ่งใกล้ๆ ชัดบ่น้อ ชัดบ่น้อ นี่เนาะพี่น้อง ใบกะเพราเนี่ยผมใส่ไปเป็นกำหนึ่งเลยพี่น้อง แต่ว่าก็เมื่อเช้ากินไปรอบนึงนะครับ อันนี้หิวอีกแล้วก็เลยเอามากินอีกรอบนึงครับพี่น้อง วันนี้อันนี้อัดคลิปไปตั้งแต่ช่วงเช้าๆสายๆเลยครับพี่น้องแต่ว่าสิมาลงคลิปประมาณช่วงตอนเย็นนะครับเพราะว่า เน็ตบ่มี เพราะว่าสิมาใช้ Wi-Fi อยู่บ้านเอาเนาะครับ เพราะว่าสิเติมเน็ตต้อง 2-3 เครื่องโอ้ก็บ่ไหวพี่น้อง สุดนี่ราคาสูงโพด ค่าใช้จ่ายมันหลายบ่ครับ เอาพี่กินข้าวครับ <laughs> ก็ว่าอาศัยมาใส่ Wi-Fi อยู่บ้านพี่น้องครับ ก็ได้ประหยัดเงินจักหน่อย รสชาติก็สิประมาณนี้สีสันประมาณนี้ครับ มาแซ่บๆนัวๆนำกันครับ โอ้ยบ่ได้ลงคลิปโดนแล้วเอาละพี่น้อง มีแนวตอนพี่น้องซ้ำนี้นะครับมื้อนี้ กินผัดไอ้พริกแกงหมูสับกับ ไก่ชิ้นไก่กับข้าวเหนียวก็แซ่บอยู่ดอกครับ แซ่บบ่แซ่บก็ต้องกินนะพี่น้องเนาะหิวข้าวแล้ว <laughs> ตาลายแล้วครับนี่ ใส่คลิปไปนำแนม กลืนน้ำลายไปนำ แนมหน้าโกโก้ไปนำครับ นี่สายป่วนนอนเฝ้าคือเก่า เออ ลูกไส้ล่ะ อากาศเพิ่นเย็นแล้วครับวันนี้พี่น้องอากาศเป็นเย็นๆแล้วเดี๋ยวเย็นเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนจังไสวุ สายป่วนก็อยู่นี่นะครับ สายป่วนก็นอนเฝ้าพ่ออยู่นี่ย่านพ่อหนีจากไปทางไหน คือเก่า หมู่เก่าเขา สู้ความร้อนนะลูก แหมสิหลับอย่างเดียวบักหนูอะ หลับตลอด โพดโพหลับตลอดหลับตลอดหลับตลอด บ่มีหยังน่ะหลับเลยพี่น้อง โทรศัพท์ไปจอดังก่อนนะ อ๋อตื่นเอ้ยขี้เกียจ เบิดแต่ความขี้เกียจอยู่นั่นหมาผมพี่น้องเอ้ย เอา ครับ โอ้ยปวดขาพี่น้อง โอ้ยเฒ่าไปเฒ่ามาน่ะขาบ่คือเก่าดอก ครับก็ฝากพี่น้องที่บ่เบิ่งคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามกดกระดิ่งพี่น้องเด้อครับเด้อเข้ามาเป็นกำลังใจ ช่องพ่อน้องแพรวพ่อน้องพาวหลายๆเด้อพี่น้องเด้อครับเด้อห่างหายไปเป็นเดือนนั่นแหละครับพี่น้องเป็นเดือนหรือ2เดือนนั่นแหละครับ บ่ได้ลงคลิปโดนแล้ว บางหันก็หน้าจอแตกพี่น้องเอ้ยก็ไปเปลี่ยนมาเสียเงินอีก อันนี้ยังบ่ได้เติมเน็ตครับสิไปใช้ Wi-Fi อยู่บ้านนั่นดอก ไปลดค่าใช้จ่ายเนี่ย รายจ่ายหลายก็บ่ไหว ครับพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าครับผมมากินข้าวนำกันพี่น้องครับครับสวัสดีครับ